ข้อ สี่สิบหก เขาให้เซต A แล้วก็เซต B แล้วก็ถามผลบวกของสมาชิกในเซต B ก็ข้อนี้เราจะต้องแก้สมการเพื่อหาเซต A ออกมาก่อน แล้วก็เอาสมาชิกในเซต A มาแทนเพื่อหาสมาชิกในเซต B นะ ก็ก่อนอื่นเราจะแก้สมการนี้กันก่อน เราก็จะเอา สอง มายกกำลังทั้งสองฝั่ง เพื่อให้ สอง ยกกำลังล็อกฐานสองเนี่ยตัดกันได้นะ ก็ฝั่งนี้เลขชี้กำลังบวกกัน ก็จะแยกเป็น สองกำลังหนึ่งคูณสองยกกำลังตัวนี้นะ แล้ว สอง ที่คูณอยู่หน้าล็อก เราสามารถโยนไปเป็นเลขชี้กำลังหลังล็อกเป็นแบบนี้ได้นะ แล้ว สอง ยกกำลังล็อกฐานสองก็จะตัดกันได้ ก็จะเหลือตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะ สอง ยกกำลังล็อกฐานสองก็จะตัดกันได้ ก็จะเหลือตัวนี้ ถัดมาเราจะเปลี่ยนไซน์ให้เป็น cos เหมือนกับฝั่งนี้นะ ไซน์ยกกำลังสองเนี่ยก็คือ หนึ่ง ลบ cos ยกกำลังสอง แล้วก็กระจาย สอง เข้าไปคูณ แล้วก็ย้ายมาทางซ้ายเป็นแบบนี้นะ แล้วก็แยกตัวประกอบตัวนี้เป็นแบบนี้ ก็จากวงเล็บนี้ก็จะได้ cos x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง จากวงเล็บนี้ก็จะได้ cos x เท่ากับสองนะ แต่ว่า cos เนี่ยค่ามันจะไม่เกินหนึ่ง เพราะฉะนั้น สอง เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ ข้อนี้เขาให้ x อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสอง พาย x ในช่วงนี้ที่ให้ค่า cos เป็นลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะมีสองมุม ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยสี่สิบ นะ แต่ว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยจะใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ไซน์สองร้อยสี่สิบ ติดลบนะ แล้วหลังล็อกเนี่ยมันจะเป็นลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเซต A ก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแค่ตัวเดียวนะ ก็เอาค่า x ที่ได้ไปแทนในนี้เพื่อหาสมาชิกในเซต B ก็คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ หนึ่งจุดห้า นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง